ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดที่แสนพิเศษที่ เอฟ ซี ได้ช่วยผมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกคลิปวิดีโอที่ผมได้จัดทำนะครับ เวลานี้เป็นเวลาพักผ่อนของ เอฟ ซี นะครับ ในเบรกช่วงค่ำนี้ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องที่งดงามเข้มขลังเชื่อแน่เหลือเกินว่าเมื่อ เอฟ ซี เห็นภายในแล้วเนี่ย จะตอบคำถามได้ทุกคำถามเลยนะครับผมนั่นคือพระสมเด็จเกศไชโยหลังรอห้าของผมองค์นี้นะครับ ซึ่งผมได้เลี่ยมไว้ในกรอบสแตนเลสตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ เราไปเปิดพร้อมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับเก่าแก่ขนาดไหนนะครับอ่าด้านในประทับองค์พระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยสวยมากๆนะครับ เอฟ ซี เห็นคราบนะครับที่ขึ้นมานะครับเหมือนคราบกรุที่เคลือบองค์พระอยู่ด้านนอกสีขาวๆเห็นไหมครับ และก็มีร่องรอยการผ่านประสบการณ์ ซึ่งมีอายุค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับผมจะค่อยๆซูมให้ชมรายละเอียดนะครับของพระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยองค์นี้นะครับ ไม่ต้องบอกว่าพระสมเด็จเกศไชโยเก้าชั้นนั้นนะครับนิยมมากขนาดไหน เพราะเป็นลำดับหนึ่งในเบญจภาคีนะครับที่อยู่คู่กับสมเด็จวรคังโฆสิตารามนะครับ แต่ว่าพระสมเด็จเกศไชโยนั้นได้จัดสร้างที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง ซึ่ง เอฟ ซี ได้รู้จักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นเสมือนองค์รองของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงพิมพ์ทรงขององค์พระนั้นนะครับ ก็เสมอด้วยพิมพ์นะครับที่งดงามแตกต่างกันนะครับอ่ะเราไปเปิดเอ่อเอ่อให้ชมพร้อมๆกันนะครับ ตรงที่ผมได้เลี่ยมไว้นะครับ ไปดึงนะครับพลาสติกออกพร้อมกัน ตอนนี้ผมเลี่ยมไว้นานมากนะครับ จนติดกับพลาสติกแล้วนะครับ ตรงนี้อ่าผมแกะค่อยๆแกะนะครับ ค่อยๆแกะ ขอโทษ เอฟ ซี นะครับ บางทีผมถ่ายทำเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหว มีการขยับของกล้อง มี เอฟ ซี หลายท่านเคยให้ผมก็เรียกว่าใช้ขาตั้งกล้องแล้วผมทดลองแล้วก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้มือนะครับ ขออนุญาตใช้มือวางธรรมดานี่แหละนะฮะดูนะครับความงดงามของพระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยนะครับ ซึ่งประดิษฐานภายในซุ้มโค้งบนฐานเก้าชั้นนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของพระพิมพ์สมเด็จเกศไชโยตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับอ่าผมอ่าด้านข้างด้านซ้ายเหมือนรอยกัดของหนูหรือว่ารอยแท้นะครับ จริงๆเป็นอ่าการผ่านประสบการณ์แล้วก็มีร่องรอยบ้างที่เวลาขูดกับกรอบนะครับ จริงๆผมไม่อยากเข้ากรอบนะฮะกรอบสแตนเลสเนี่ยบางทีตามกรอบเนี่ยนะครับจะมีการขูดนะครับมีการขูดมีการโดนองค์พระซึ่งทำให้องค์พระสึก ผมจึงนิยมใส่เป็นถุงพลาสติกซิปธรรมดานะครับ ถุงแบบนี้นะผมนิยม นะครับใส่เป็นถุงซิปธรรมดาแบบนี้นะครับ ทำให้เป็นการรักษาองค์พระได้เหมือนกันนะครับ จริงแล้วก็ต้องห่อผ้าห่ออะไรไว้แต่ว่าเนื่องจากพระสำคัญของผมนะครับทั้งองค์ประจำตัวใช้ประจำและองค์ที่นะครับไม่ได้แขวนแต่ว่าก็มีไว้นะครับที่บ้านเนี่ย มีค่อนข้างเยอะมากดังนั้นนะครับผมจึง จะต้องเก็บในถุงพลาสติกเพราะถ้าเลี่ยมทุกองค์นี้คงใช้ทั้งมหาศาลเลยนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังโอ้โหนะครับนี่ยิ่งเข้มขลังมากเลย ด้วยพระบารมีปกเกล้าแผ่ไพศาลของในหลวงรัชกาลที่ห้าพระสมเด็จองค์นี้คือพระสมเด็จเกศไชโยหลังในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับชัดเจนมากๆนะครับพระสมเด็จเกศไชโยหลังรอห้านะครับ งดงามเข้มขลังสุดนิยมด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ด้านหลังประทับ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ห้าฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศอย่างจอมพลนะครับ ผินพระพักไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ตามที่ เอ เอฟ ซี เห็นนะครับอยู่ภายใน วงกลมผสมวงรีตัวนี้นะครับเป็นลักษณะโค้งๆนะครับ งดงามเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ ขอพระบารมีปกเกล้าแผ่ ไพศาลนะครับและด้วย พุทธคุณนะครับของพระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยที่ครอบจักรวาล ยิ่งด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับยิ่งสุดยอดเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยกดแชร์กดวิว take รีวิวและกดติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับ แชร์งานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลไปยัง ท่านอื่นๆนะครับทำให้ผมมี เอฟ ซี มากขึ้นอันนี้ผมต้องขอบคุณขอบคุณทุกท่านมากๆวันนี้เป็นวันแสนพิเศษของ เอฟ ซี ผมก็อยากให้ท่านดูสิ่งที่แสนพิเศษนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวลงไปเรื่อยๆนะครับผมจะตั้งใจ ทำการรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมพระเครื่องรายการสำคัญและงดงามมากยิ่งขึ้น นะครับตอนนี้ยอด Subscribe ยอดชั่วโมงยอดวิวต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ เอฟ ซี ทุกอย่างเลย เอฟ ซี ผมเป็นผู้ช่วย ที่แสนจะใจดีมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านขอให้สำเร็จสมหวังเหมือนที่ท่านให้ผมมาไม่ว่า เอฟ ซี จะเช่าบูชาพระเครื่อง นะครับรายการใดไปก็ขอให้สำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยฐานเก้าหลังรอห้าองค์นี้ ผมไม่ต้องอธิบายนะครับขอบคุณครับ